รู้ไหมว่าตอนนี้ 66%ของคนเอเชีย ยินดีบินข้ามประเทศเพื่อดูคอนเสิร์ต และประเทศที่พวกเขาอยากมาที่สุดคือ ประเทศไทย ตอนนี้มันเป็นเทรนด์แล้วครับ คนจีน คนญี่ปุ่น คนสิงคโปร์ แห่บินมากรุงเทพ คอนเสิร์ต blackpink ที่ราชมัง เดินไปรอบสนาม ได้ยินภาษาจีน เกาหลี ญี่ปุ่น เยอะกว่าภาษาไทยซะอีก ทำไม ทำไมพวกเขาต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาแย่งบัตรกับเรา คำตอบก็คือ มันคุ้มกว่าจริง ๆ บัตรคอนเสิร์ตที่ไทยถูกกว่าสิงคโปร์ 40%ถูกกว่าญี่ปุ่น 50%ถูกกว่าเกาหลีถึง 60%บวกโรงแรมถูก อาหารถูก การเดินทางสะดวก คำนวณรวมแล้ว บินมาไทย 3 วัน 2 คืน ถูกกว่าซื้อบัตร VIP ที่บ้านตัวเองซะอีก วันนี้เราจะเจาะลึกด้วยตัวเลขจริง ว่าทำไมศิลปินระดับโลกถึงเลือกมาไทยมากขึ้นทุกปี
วันนี้เรามาเปิดความลับของ concert tourism ปรากฏการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่กำลังเปลี่ยนวงการเพลงทั้งเอเชีย ก่อนอื่นมาดูข้อมูลน่าสนใจกันก่อน จากการสำรวจของ trip.com พบว่า 66%ของนักท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิก ยินดีเดินทางข้ามประเทศเพื่อไปดูคอนเสิร์ต โดยที่มีกลุ่ม Gen Z กับ Millennials เป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก แต่ที่น่าสนใจคือ แฟนเพลงจากมาเลเซีย 78%เกาหลีใต้ 72%และญี่ปุ่น 60%บอกว่าพวกเขาพร้อมเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก หรือห่างไกล ถ้าราคาบัตรคอนเสิร์ตของศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนั้น ถูกกว่าในประเทศของตัวเอง สิ่งนี้มันจึงไม่ใช่แค่ดูคอนเสิร์ต แต่มันกลายเป็นทริปท่องเที่ยวแบบครบเซต
เคสศึกษา blackpink ที่ไทย ลองมาดูตัวอย่างเคสที่ชัดเจน คอนเสิร์ต blackpink ที่กรุงเทพ แฟนคลับหลายคนที่บินมาจากต่างประเทศเพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตโดยเฉพาะ หลายรายบินมาจากฮ่องกงและจีน ทั้งๆที่ในฮ่องกงและจีนต่างก็มีคอนเสิร์ต blackpink ที่มาออกทัวร์อยู่แล้ว ทำไมแฟนคลับเหล่านี้ถึงต้องบินมาไทย เพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตอีก สาเหตุก็เพราะแฟนคลับเหล่านี้ต่างให้เหตุผลไปในแนวทางเดียวกันว่า ในประเทศตัวเองนั้น บัตรเข้าชมขายหมดภายในเวลาไม่กี่นาที มีปัญหาเว็บล่มอยู่ตลอด แถมราคาตั๋วในตลาดมืดก็พุ่งสูงลิ่วกว่าราคาหน้าตั๋วหลายเท่า แฟนคลับหลายคนบอกว่าพวกเขานั่ง refresh เว็บขายตั๋วมาตั้งแต่เช้า แต่พอเปิดขาย 5 นาที บัตรหมดสิ้น ไม่เหลือแม้แต่โซนหลังสุด บางคนพยายามซื้อจากนายหน้าในราคา 30,000ถึง50,000 บาทสำหรับบัตรที่ราคาหน้าตั๋วแค่ 12,000ถึง15,000 บาท นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของฮ่องกงหรือจีน แต่เป็นปัญหาทั่วไปในเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะสำหรับศิลปิน K-POP ที่มีฐานแฟนคลับใหญ่มาก ความต้องการสูงกว่าจำนวนบัตรที่มีขายหลายสิบเท่า เราจะมาดูกันว่าราคาตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ตในไทย เทียบกับต่างประเทศต่างกันแค่ไหน Blackpink Born Pink Tour กรุงเทพราคาตั้งแต่ 2,000 ถึง 9,600 บาท โซลยาราคา 8,000 ถึง 15,000 บาท โตเกียว 9,500 ถึง 16,000 บาท สิงคโปร์ 7,000 ถึง 13,000 บาท เราจะพบว่าบัตรคอนเสิร์ตที่ไทย ราคาเริ่มต้น 2,000 บาท ราคา VIP สูงสุด 9,600 บาท เมื่อเทียบกันพบว่าราคาตั๋วแพงสุดในไทย ราคาพอๆกันกับราคาต่ำสุดในเกาหลีหรือญี่ปุ่น เมื่อดูให้ชัดเจนพบว่าบัตร VIP ที่ไทยราคา 9,600 บาท ในขณะที่บัตรโซนหลังสุดในโซลราคา 8,000 บาท และบัตร VIP ในโซลราคาถึง 15,000 บาท นั่นหมายความว่าด้วยเงินที่คุณซื้อบัตร VIP ในโซลได้ 1 ใบ คุณสามารถซื้อบัตร VIP ในไทยได้ 1 ใบ แถมยังเหลือเงินอีก 5,000 กว่าบาทสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ นี่ยังไม่รวมความยากในการซื้อบัตรนะครับ ในเกาหลีและญี่ปุ่นคุณต้องแข่งกับแฟนคลับหลักล้านคน บัตรหมดภายใน 3-5 นาที แต่ในไทยแม้จะขายดีมาก แต่ระบบขายบัตรเสถียรกว่า มีโอกาสซื้อได้มากกว่า และมักมีการเพิ่มรอบหรือว่า additional show ถ้าบัตรหมดเร็ว แถมมีกลุ่มแฟนคลับที่มีการรวมตัวกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย ช่วยจองตั๋ว แชร์ค่ารถโดยสาร จองโรงแรม ทำให้มีความสะดวกสบาย และมีความมั่นใจว่าจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้จริง ไม่ต้องกังวลว่าจะหาซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ได้
หลายคนคำนวณแล้วพบว่าการบินมากรุงเทพ 3 วัน 2 คืน รวมค่าตั๋วดูคอนเสิร์ต การเดินทางท่องเที่ยวช้อปปิ้ง ราคาอาจไม่ต่างจากซื้อบัตร VIP ในประเทศตัวเอง แฟนคลับหลายคนบอกว่าถ้าคิดว่าต้องใช้เงินไปเที่ยวพักผ่อนอยู่แล้ว การมาดูคอนเสิร์ตที่กรุงเทพคือ 2 in 1 ได้ทั้งคอนเสิร์ตและวันหยุดพักผ่อนในราคาที่คุ้มค่า การบินมาดูคอนเสิร์ตในเมืองไทย นอกจากจะได้ดูคอนเสิร์ตที่ตัวเองชื่นชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยังมีของแถมเป็นทริปพักผ่อนในกรุงเทพอีกด้วย
ปัจจัยที่ทำให้ไทยเป็นจุดหมาย แล้วทำไมไทยถึงเป็นที่นิยมขนาดนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่า อะไรคือจุดแข็งที่ทำให้ประเทศไทย ชนะใจแฟนเพลงจากทั่วโลก ปัจจัยที่ 1 ราคาบัตรสมเหตุสมผล เทียบกับสิงคโปร์ ฮ่องกง หรือญี่ปุ่น บัตรคอนเสิร์ตในไทยถูกกว่า 40-50%แต่ราคาถูกไม่ได้หมายความว่าคุณภาพต่ำนะครับ ความต่างของราคานี้มาจากหลายปัจจัย เช่น ต้นทุนการจัดงานในไทยต่ำกว่า ค่าเช่าสนาม ค่าแรงงาน ค่าโลจิสติก ล้วนแล้วแต่มีราคาถูกกว่าทั้งนั้น และที่สำคัญที่สุดคือกำลังซื้อของคนไทยที่ต่ำกว่าประเทศเหล่านี้ทำให้ผู้จัดคอนเสิร์ตมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งราคาให้เหมาะสมกับตลาด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ราคาจะถูกกว่า แต่คุณภาพของการจัดงานไม่ได้ด้อยกว่าเลย คุณภาพของสถานที่จัดงาน ระบบเสียง ระบบแสง ไทยมีบริษัท Production House ที่มีคุณภาพระดับโลกอยู่หลายบริษัท บริษัทเหล่านี้ผ่านการจัดงานมาแล้วมากมายทำให้คนมาดูคอนเสิร์ตได้รับชมบรรยากาศในการแสดงอย่างเต็มที่ ตัวศิลปินที่มาแสดงก็เต็มที่เท่าเทียมกัน บางครั้งศิลปินอาจใส่ใจกับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่าด้วยซ้ำ เพราะรู้สึกได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น สำหรับแฟนคลับจากประเทศที่มีกำลังซื้อสูง เช่น สิงคโปร์ ฮ่องกง ญี่ปุ่น เกาหลี การที่บัตรในไทยถูกกว่าครึ่งหนึ่งนี้ คือดีลที่ดีมากๆ แม้ต้องบินมาเพิ่ม แต่คุ้มค่ากว่าการซื้อบัตรแพงๆที่บ้าน และที่สำคัญในไทยมีโอกาสซื้อบัตรได้มากกว่า ไม่ต้องแข่งกับแฟนคลับหลัก 10 ล้านคนเหมือนในเกาหลีหรือจีน ระบบขายบัตรก็นิ่งกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาเว็บล่ม หรือบอทมากระหน่ำเหมือนในบางประเทศ ปัจจัยที่ 2 ค่าครองชีพที่เป็นมิตรกับกระเป๋าเงิน นี่คือจุดแข็งสำคัญที่สุดของไทย ค่าครองชีพที่สมเหตุสมผลมาก เริ่มจากที่พักกันก่อน โรงแรม 4 ดาวในกรุงเทพราคาประมาณ 1,500 ถึง 2,500 บาทต่อคืน โรงแรมระดับเดียวกันในโตเกียวราคาประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาทต่อคืน ในสิงคโปร์ราคา 5,000 ถึง 8,000 บาทต่อคืน ในฮ่องกงราคา 4,500 ถึง 7,000 บาทต่อคืน ถ้าคุณต้องการประหยัดมากขึ้น กรุงเทพมีโรงแรม 3 ดาวหรือโฮสเทลที่สะอาดสะดวกสบาย ราคาเพียง1,500 ถึง 1,000 บาทต่อคืน ห้องปรับอากาศมี Wi-Fi ทำเลดีใกล้ BTS หรือ MRT ในขณะที่ประเทศอื่นราคาขั้นต่ำก็ยังอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,500 บาทต่อคืน อาหารก็เช่นกัน ในกรุงเทพคุณสามารถกินอาหารอร่อยๆได้ตั้งแต่ 40 ถึง 50 บาทต่อมื้อ ข้าวผัด ผัดกระเพราก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ราคาไม่แพง ถ้าอยากกินดีหน่อย ไปร้านอาหารปกติก็ประมาณ 100 ถึง 300 บาทต่อมื้อ เทียบกับสิงคโปร์ที่อาหารมื้อหนึ่งเริ่มต้นที่ 200 ถึง 400 บาท ญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ 250 ถึง 500 บาท เกาหลีเริ่มต้นที่ 200 ถึง 350 บาท คุณจะเห็นว่าในไทยคุณสามารถกินได้ 3-5 มื้อ ในราคาที่ประเทศอื่นกินได้แค่ 1-2 มื้อ มีแฟนคลับจากญี่ปุ่นบอกว่า เธอมาดูคอนเสิร์ตในกรุงเทพทั้งหมด 3 วัน ไปนวดไทยวันละครั้ง รวม 3 ครั้ง ราคารวมกันแค่ 1,200 บาท ในญี่ปุ่นนวดไทยแบบเกรดดีหน่อยครั้งเดียว ก็ใช้เงินเท่านี้แล้ว การใช้เงินจำนวนพอๆกันแต่ได้รับการบริการแบบสุดพรีเมียมในกรุงเทพ มันจึงเป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับเธอ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาดูและติดตามเรื่องราวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ